วันนี้เราอยู่ที่ GIGA Park ที่แหลมทองระยอง พร้อมยัง มาดูว่ามันจะเหมือนฮาร์เบอร์แลนด์ไหม ไปลุยกันเลย ไป <laughs> เนี่ยพอลงไปมันไม่ไหลอ่ะ <laughs> มันไม่ไหล มันไม่ไหลวิ่งลงไปเลย มันไม่ไหลอ่ะ <laughs> มาลงมา กระโดดด้วย <laughs> หมดแรงเลยเหรอ ไปอื่นต่อ ไหน ให้ทำมาเรียนไม่เบื่ออีกเหรอ ใครอ่ะ ได้เลยกับพ่อเปล่า มา พร้อมยัง แป๊บนึงแป๊บนึงเอามา <laughs> ถามว่ากดอีกแล้วเหรอ
น้องคำจุนคะตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
โอ้
น้องคำจุนคะตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะมาพบผู้ปกครองด้านหน้าประตูทางออกสวนสนุกด้วยค่ะ
มันมาตรงไหนอีก อ้าว มานี่มานี่ ทางนี้ไปไหนไปดูเร็ว เฮ้ยมุดไม่ได้หรอกมันต่ำไป ข้ามไปเออ <laughs> ไปอีก <laughs>
ไม่ได้
อ้าวมันหมดแล้วมีแค่นี้ นี่เอาหมุนอย่างเงี้ยลูกเอา เฮ้ยกระยาพอเวียนหัว ไหนทำดิ พ่อหมุนให้ไหมหนูต้องยืนเฉยๆพร้อมยังหนึ่งสองสาม <laughs> ไปอื่นต่อนี่มีอะไรบ้างทางเนี้ยไปตรงไป
ขอเชิญผู้ปกครองของน้องมารอรับที่ด้านหน้าประตูทางออกได้เลยค่ะ
นี่มีอะไร
โอกาสหน้าขอเชิญใช้บริการใหม่ที่สวนสนุก GIGA Park นะคะรบกวนผู้ปกครองตรวจสอบรองเท้าของบุตรหลานของท่าน เพื่อไม่ให้เป็นการสลับรองเท้ากับลูกค้าท่านอื่นค่ะ
ไอ้หน้าอันนี้มันอะไรอ่ะ ไปดูดิ
น้องๆที่ใส่สายรัดข้อมือสีเหลืองตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
ไหน อ๋อเขาวงกต ทางไหน
น้องๆที่ใส่สายรัดข้อมือสีเหลืองตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
มันไปเขาวงกต อ้าวไปไม่ได้ออกไปทางเดียว <laughs> นี่ตรงนี้มีอะไรเนี่ยชุดบาสด้วย ไหนชุดนี้ ชุดลงสักกี่อัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงด้วย ว้าไม่ลง โอ้ยลงอีกแล้วไปไอ้นี่เขาเขียนว่าทางเข้าเราเข้าไปดูที่มีอะไรไป ลุย ไป พร้อมยังไป เอามากลับมา ไป มาเร็ว มันนิ่มๆเร็ว เฮ้ย ไปดิขึ้นไปดิ <laughs> มันนิ่มมากเลยดูตรงเนี้ยรู้สึกว่านิ่มๆอ่ะ อันนี้มันไม่ใช่ที่ฮาร์เบอร์แลนด์ มันลงไม่ได้เหมือนฮาร์เบอร์แลนด์หรอก นี่อันนี้นี่นี่นี่ ไปแล้ว
น้องลูกชุบคะมาพบผู้ปกครองที่เรียบ
ไปสิ มันเป็นอะไรต่อไป ไปดิ อ้าว หมาลายนี่ตัวอะไรอ่ะ นี่ตัวอะไรอ่ะ หมาลาย <laughs> นั่งยุบเลย <laughs> ไปอื่นต่อไป ไปเต็ม2ถุงแล้วไป ไปลุยกันเลย เดินมาเดินมา กระสุน ยิงอันนี้ชี้ยิงเข้าไปจิ้มไปเอ้ย หนูยิงให้โดนลูกบอลนี้ดิโดนเปล่า ดาว ยิงไงเอ้ยไปแล้วหนูยิงให้เข้ารูเห็นว่ามีรูเล็งรูน่ะ หนูจะเข้ารูไหม ไปไหนก็ไม่รู้ดูสไลเดอร์สีเขียวนี่ดีกว่าป่ะไป ทำไงกระโดดข้ามดิ พอปีข้ามปุ๊บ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  <laughs> มา ไป ลงได้สบาย ไป ไปเลย พ่อตามไป ไป ไปเลยไปก่อนเลย หนูเอา หนูจะเอาเท้าตั้งไง หนูเอาเท้าขึ้นเลยถุงเท้าอ่ะ <laughs> ชน <laughs> ไปมีไหนอีก ไป
จับข้างบนใหม่จับข้างบนใหม่ อ้าวหนูจับข้างบน
ไปจะนั่นแหละไป จับไปได้นะ โอ้โห เอาอีกเปล่า พอยัง โอเคไปถอดหมวก เขาให้บอลใส่ขึ้นไปกอย่าแล้วเดี๋ยวมันจะตกลงมาของเรา มันขึ้นไปข้างบนแล้วเดี๋ยวมันอยู่ข้างบนเดี๋ยวมันตกลงมาอีก เห็นป่ะเห็นตกลงมาป่ะ เห็นป่ะ ถ้าดูมันตกลงมานะนี่
ตรวจสอบรองเท้าของบุตรหลานของท่านให้หน่วย
กด หนึ่งสองสาม
การสลับรองเท้ากับลูกค้าท่าน
โอ้
น้องๆที่ใส่
เป็นไรอะ
น้องๆ
หงายท้องเลยเหรอ
ข้อมือสีส้มตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
กระโดดหลบหงายท้องเลยเหรอ สนุกไหม พอยัง เดี๋ยวเราลาเพื่อนๆกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเล่นกันต่อเนาะ ฝากเพื่อนๆ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องกอหญ้าด้วยนะคะ
บายบาย เอ้ย